หลังจากที่พวกถังซานเดินทางจากเกาะเทพสมุทรกลับมายังแผ่นดินโต้หลัวครั้งแรกระดับพลังวิญญาณของพวกเขาแต่ละคนนั้นก็ได้พัฒนาและเพิ่มระดับขึ้นอย่างรวดเร็ว ระดับพลังวิญญาณคนไหนอยู่ระดับไหนเรื่องราวจะเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอารัมภบทแค่นี้ก็พอแล้วพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
เริ่มต้นที่คนแรกถังซานอยู่ระดับที่ 84 ใกล้จะถึงระดับที่ 85 ได้รับวงแหวนวิญญาณระดับแสนปี2วง คือวงที่ 7 และ 8 ซึ่งเป็นสีแดงทั้งคู่ โดยวงที่ 7 ได้รับจากพระเจ้า และวงที่ 8 ได้รับจากราชาวานปีศาจเพชฌฆาต อีกทั้งยังได้รับตีศูนย์เทพสมุทรจากบททดสอบที่ 7 อีกด้วย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับถังซานของเรา คนที่ 2 ไต่มู่ไปอยู่ระดับที่ 83 ห่างจากถังซานเพียงระดับเดียว ได้รับวงแหวนวิญญาณจากพระเจ้าเป็นระดับหมื่นปี 2 วง คือวงที่ 7 และ 8 ซึ่งเป็นสีดำทั้งคู่ คนที่ 3 นิ่งหลงหลง หลังผ่านการทดสอบที่ 5 ระดับพลังพัฒนาจากระดับที่ 77 เป็นระดับที่ 78 ผ่านการทดสอบที่ 6 พัฒนาจากระดับที่ 78 เป็น 79 ผ่านการทดสอบที่ 7 ขั้นสูงสุดเป็นระดับ 80 อีกทั้งยังได้รับรางวัลพิเศษจากพระเจ้าขึ้นอีก 3 ระดับ ทำให้อยู่ระดับที่ 83 เท่ากับไต่มู่ไป และยังได้รับวงแหวนวิญญาณจากพระเจ้าอีก 2 วง คือวงที่ 7 ระดับหมื่นปีสีดำ 1 วง และวงที่ 8 ระดับแสนปีสีแดงอีก 1 วง ซึ่งเป็นวงแหวนวิญญาณวงแรกของนางอีกด้วย คนที่ 4 5 และ 6 คือ อ้าวซือขาหมาหงจิ้นและจูจูชิง ทั้ง 3 ต่างอยู่ระดับที่ 81 ระดับเดียวกัน โดยอ้าวซือขาได้รับวงแหวนวิญญาณจากพระเจ้า เป็นระดับหมื่นปี2วง คือวงที่ 7 และ 8 ซึ่งมีสีดำทั้งคู่ ส่วนหมาหงจิ้นได้รับวงแหวนวิญญาณจากพระเจ้าเป็นระดับหมื่นปีทั้ง3วง คือวงที่ 6 7 และ 8 ซึ่งเป็นสีดำทั้ง3วง โดยวงที่ 6 และ 8 ได้รับจากพระเจ้า และวงที่ 7 ได้รับจากการดูดซับของลูกกรปานของงูตะวันเพลิง10หงอน และจูจูชิง ได้รับวงแหวนวิญญาณจากพระเจ้า ระดับหมื่นปี2วงเช่นกัน คือวงที่ 7 และ 8 ซึ่งเป็นสีดำทั้งคู่ ส่วนเสี่ยวอู่คนสุดท้าย พลังวิญญาณยังไม่ชัดเจนเนื่องจากต้องรอให้ถังซานชุบชีวิตนางกลับมา พลังวิญญาณจึงจะปรากฏและระบุได้ว่าอยู่ระดับใด